สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง ต๊อป ดาเวนชี่ นะครับบอลมานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้าเวฟร้อยสิบ ไอกันนะครับ กับคันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าบอกมาว่าเกียร์สี่แล้วมันมีอาการปั๊บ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 นะฮะ ไม่ใช่ตับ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 นะฮะ ถ้าไอ้ตับตับนั้นไอ้ไม่รู้อะไรนะครับพี่ไอ้เจ้าคันนี้ลูกค้าบอกว่าพี่เกียร์หนึ่งสองสามมันวิ่งดีครับ พอลงเกียร์สี่แล้วมันมีอาการวูบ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 เลยครับ ผมก็ถามว่าวูบเหมือนอะไรเหมือนกระสือบอกว่า เดี๋ยวผมขอรื้อคันนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุกันนะว่าเวฟร้อยสิบไอเจ้าสีแดงคันนี้นะครับ มันเป็นที่สาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสปอนเซอร์หลักของรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับ คันนี้มีชื่อทีมของเขานะครับ ชื่อพลังน้ำเต้าหวยนะครับ ใครๆก็รู้จักกันดีนะครับ ว่ามาจากสำนักไหนนะฮะแล้วก็เบาะซิ่งอันดามันนะครับ เอ้ยไม่ใช่เบาะครับผม เออก็ก็เบาะดิใช่ป่ะเออก็เป็นคลิปมันก็เป็นโลโก้เบาะเขานะเบาะซิ่งอันดามันนะครับ ซึ่งน้องเขาได้ไปปาดเบาะอันดามันมานะฮะนะครับผมแล้วก็สัมพันธ์เรซซิ่งนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นร้านร้านขายพวกอะไรตกแต่งนะครับผมนะฮะนี่ฮะเราถอดออกมาปุ๊บนะครับ สิ่งแรกที่เราเจอเลยนะครับ ก็คือท่อกรองนะฮะสิ่งแรกที่เราเจอเลยนะครับ ก็คือท่อกรองนะครับ แล้วก็เป็นท่อผ่านะฮะของยี่ห้ออะไร เค ดี อาร์ นะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับ ผมไม่รู้จักท่อสูตร เค ดี อาร์ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสาเหตุของเวฟร้อยสิบไอคันนี้นะครับ เป็นที่สาเหตุอะไรนะครับวันนี้ที่งานร้านช่างต๊อปก็จะมีรถอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ มาใช้บริการด้วยนะครับ เนี่ยผมมันน้ำลายครับผม อาร์ สิบห้า นะครับ ส่วนเจ้า พี ซี เอ็กซ์ คันนี้ก็ลูกค้าเขาเอามาคว้านเสื้อนะครับ ซึ่งคันนี้ขี่แล้วควันมันไหล นะครับ เดี๋ยวให้ดูลูกสูบ โอ้ fuck โอ้โห แม่งดำอะ ดำปีเลยอะเห็นหรือเปล่าทุกคน เห็นบอกครับทุกคน ดำปีเลยครับ นี่ก็ผมได้คว้านเสื้อแล้วก็ประกอบ เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ก็รอประกอบอยู่ครับ พอดีลูกค้าเจ้าไอ้เวฟร้อยสิบคันนี้เขา มีปัญหานะครับ นิดนึงก็เอามาดูนะครับ ถอดหัวเทียนมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูหัวเทียนก่อนนะครับ สาเหตุ อ่า เรามาดู สิ่งแรกนะครับ หัวเทียนก็ผมว่าผม หัวเทียนมันห่างด้วยเขี้ยวห่างปือเลยเห็นปะทุกคนดู เห็นปะ ไม่ชัดนะ เดี๋ยวผมผมดูแล้วหัวเทียนมันเขี้ยวมันห่างมากเลยนะฮะเขี้ยวมันห่างแบบห่างมากเลยประมาณนั้น สามสี่มิลได้อะ สามมิลสี่มิลได้ เดี๋ยวผม
เลยมาก
เช็คหัวเทียนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุอีกหลายๆสาเหตุนะครับเผื่อบางที เราเปลี่ยนหัวเทียนไปแล้วบางที อาการเครื่องยังไม่หายนะครับเราก็มาเราก็ต้องมาเช็คอย่างอื่น เพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ส่วนคันนี้นะครับน้องเขาบอกมานะครับว่า ผมทำ ทำลิ้นมาแล้วก็ทำทำลูกมานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีเคมมีสปริงวาลอะไรครบเลยนะฮะ
อ่าอันนี้
เดี๋ยวเรา มาเช็คอาการเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เดี๋ยวรอหัวเทียนแป๊บหนึ่งผมกำลังสร้างหัวเทียนอยู่ อะไรนะ
ออกมาสิบบาทก่อน
ประมาณสิบบาท
เออไม่พอ
ไม่พอใช่ไหมเออรอแป๊บ
เนี่ยนางไม่มี
เดี๋ยวเราไปสร้างหัวเทียนแป๊บนึงนะครับ อันนี้แล้วลูกค้านะครับ ลูกค้าเขาเอามาให้ modify เครื่องนะครับ แต่ยังไม่ถึงคิวนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการ test อ่า เครื่อง standard ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่าเปลี่ยนหัวเทียนไปแล้วมันจะหายหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมถอดหัวเทียนออกมาแล้วดูหัวเทียน นะฮะ รู้สึกว่าหัวเทียนเขี้ยวมันหมดอะเขี้ยวมันเขี้ยวมันหมดอะห่างเลยอะ ระหว่างตัวเซรามิกกับตัวเขี้ยวหัวเทียนข้างบนอะมัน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 ห่าง ก็ผมก็จะมองไม่เห็นเขี้ยวเลยนะครับ เมื่อกี้ ผมก็จะสันนิษฐานเบื้องต้นก่อนว่าน่าจะเป็นที่หัวเทียนนะครับ หัวเทียนมันก็จะได้มาแล้วนะครับ เขี้ยวมันก็จะอยู่เนี่ยประมาณประมาณนี้มันจะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันจะเห็นแกนแกนเขี้ยวหัวเทียนนะครับ เป็นทองขาวนะครับ นะครับ เป็นทองขาวเป็นแกนโผล่ขึ้นมานะฮะ ซึ่งเปรียบเทียบจากหัวเทียนของเดิมนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆเห็นไหมฮะ มันไม่มีเขี้ยวเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ผมผมผมเคาะตรงเขี้ยวไอ้หัวบนเนี้ยไปนิดนึงเมื่อกี้ เพราะตอนที่ผมถอดมาเมื่อกี้มันห่างห่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราเอาหัวเทียนใหม่ใส่เข้าไป มันเป็นหัวเทียนของของ เอ็น จี เค เอ็น จี เค เบอร์อะไรวะ ซี พี อาร์ หก อี เอ เบอร์เก้านะฮะเดี๋ยวเราใส่ลงไปก่อน เอาขันนี้ มาขัน พอ เดี๋ยวเราไป test ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไป test ดูนะครับว่าอาการนี้มันหายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันหายแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึง อ้าวชิบหายแล้วแมงตันไม่ติดละ
สุดยอดอะครับ
ไปยัง เมื่อกี้หลังจากที่เราเปลี่ยนหัวเทียนไปแล้วนะฮะ มันไม่หายนะครับเดี๋ยวสาเหตุต่อไปผมก็จะมาเช็ค เอ่อ วาล์วนะครับว่า เอ่อวาล์วมันรั่วหรือเปล่า นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผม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 สตาร์ทเครื่องแล้วก็ผมผมขี่ออกไปเนี่ยรู้สึกว่ามันมีอาการเหมือนน้ำมันมันเยอะช่วงต้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะเช็คดูวาล์วไอดีก่อนนะครับว่ามันมันมันยันหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเดินเบาไม่ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะครับว่า วาล์วไอดีกับวาล์วไอเสียมันมันมันค้ำกันหรือเปล่าหรือว่ามันยันหรือเปล่านะครับซึ่งหลายๆช่างเขาจะรู้ว่าวาล์วยันเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับ ครับผมเราหลังจากเราถอด วาล์วออกมาเช็คดูนะครับ ก็สรุปว่า วาล์วไม่ยันนะครับเดี๋ยวกดไปก่อน ครับผมหลังจากเราถอด หมวกวาล์วออกมาดูนะครับ ผมเช็คแล้วนะครับวาล์วมันก็ไม่ยันนะฮะวาล์วมันก็ไม่ยันนะ นะวาล์วก็ไม่ยัน นะครับเดี๋ยวผมขอใส่ หมวกวาล์วกลับเข้าไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปเช็คดูที่หัวฉีดนะฮะ